สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกันอีกแล้วสำหรับรายการ Healthy Club คลับสำหรับคนรักสุขภาพ และรายการ Healthy Club ของเราในวันนี้นะครับเป็นรายการที่จะนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพที่สำคัญที่สุดเลยครับเราต้องมีเทคนิคและวิธีในการดูแลตัวเองที่ดีแต่ก่อนอื่นนะครับเราคงจะต้องมารับความรู้ดูสาระดีๆที่จะมีผู้เชี่ยวชาญในแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องจะมานำเสนอในรายการของเราหมุนสับเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆและวันนี้ครับท่านผู้ชมอีกเช่นเคยที่ผมจะพาทุกท่านไปพบกับผู้ที่มานำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพเกี่ยวกับเรื่องของคลอโรฟิลล์วันนี้จะเป็นใครกันนั้นไปพบกับท่านอาจารย์กันเลยครับท่านผู้ชม และท่านผู้ชมครับสำหรับในช่วงนี้ของรายการ Healthy Club ครับสำหรับคนรักสุขภาพเราก็กลับมาพบกับผู้เชี่ยวชาญอีกท่านหนึ่งซึ่งจะมาให้ประโยชน์สาระและความรู้กับท่านที่กำลังรับชมรายการอยู่ในขณะนี้ถึงวิธีการดูแลสุขภาพแต่ต้องบอกก่อนว่าบนโลกใบนี้ครับสภาวะแวดล้อมแม้แต่อาหารการกินต่างๆทำให้ชีวิตความเป็นอยู่และสุขภาพของพวกเราเปลี่ยนแปลงไปโดยที่ต้องหาสมุนไพรหาอาหารเสริมหรือหาผลิตภัณฑ์ดีๆมารับประทานกันแต่กระแสความนิยมครับบอกว่าเรากำลัง back to the future ก็คือย้อนกลับไปสู่อดีตกันอีกครั้งหนึ่งถึงเรื่องราวของสิ่งที่เป็นธรรมชาติและสิ่งเหล่านั้นครับกำลังจะเกิดขึ้นในรายการของเราและเราต้องลองมาฟังจากท่านอาจารย์ผู้นี้กันดูครับว่าเราจะดูแลสุขภาพกันได้อย่างไรไปพบกับท่านอาจารย์ภูริศสิทธิพิทักษ์ครับท่านผู้ชมสวัสดีครับอาจารย์
ครับสวัสดีครับ
แหมต้องบอกก่อนว่าได้รับเกียรติอีกแล้วสำหรับรายการของเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งในอดีตที่ผ่านมานั้นท่านผู้ชมอาจจะคุ้นหน้าอาจารย์
ครับ ครับ
กับเรื่องของสุภาพสตรี
ครับ
นะครับต้องบอกก่อนว่าวันนี้เป็นยังไงบ้างครับซันคาร่าอาจารย์
ซันคาร่าก็ถือว่าประสบความสำเร็จ
แต่วันนี้เราจะมาให้ความรู้กับท่านผู้ชมกันอีกเรื่องหนึ่งเห็นบอกว่าเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับคลอโรฟิล
ครับ ครับคือวิธีดูว่าคนอายุยืนไม่ยืนเนี่ยนะ
ครับ
ถ้าดูภายนอกให้ดูกระดูกสันหลังเขา
ครับ
ถ้าเขานั่งตัวตรง ไม่มีงอ นะ
ครับ
โดยไม่ฝืนนะฮะ
ครับ
คนนั้นไม่ต้องไปขายยาอะไรหรอกครับ กระดูกเนี่ย มีความสำคัญต่อร่างกายเป็นศูนย์รวมของเส้นประสาท
ใช่
นะเป็นโรงงานผลิตเลือดคือไขกระดูก
ใช่
นะครับถ้าเรากระดูกเราดีเนี่ยการผลิตเลือดต้องดี แต่บางคนเข้าใจผิดกันว่าการดื่มนมเนี่ยทำให้กระดูกดีถูกต้องครับกระดูกดีแต่ไขกระดูกไม่ได้ดีด้วย
ครับ โอ้โหแต่เขามีทั้งดื่มนม
ครับ
กินแคลเซียม
ครับ
ใช้วิตามินโอ้โหมันหลายอย่างมากนะอาจารย์
ครับ คือจริงๆต้องกินผัก
ผักนะ
แต่ถ้าเราเอาผักทุกวันนี้ไปกิน
อ่า
ยาฆ่าแมลง
ท่านผู้ชมหลายๆคนที่ฟังอยู่ในขณะนี้คงจะสงสัยคงจะงงเพราะส่วนใหญ่แล้วพวกเราเรียนกันมาหรือเคยได้ยินคือคลอโรฟิลมันอยู่ในผักใบเขียวผมว่าต้นไม้พืชทุกชนิด มันมีคลอโรฟิลคือที่เราเข้าใจว่าเป็นการสังเคราะห์แสงงั้นผมถามแทนท่านผู้ชมเลยว่าอาจารย์ต้องอธิบายแล้วล่ะว่าคลอโรฟิลมันมายังไงมาจากที่ไหนประวัติมันเป็นยังไงครับ
คือ คลอโรฟิลเนี่ย เขาจะสังเคราะห์แสงกับดวงอาทิตย์
ครับ
แล้วก็คายก๊าซออกซิเจนออกมา
อ่า
ต้นไม้ที่คายคลอโรฟิลได้ดีที่สุดหรือคายออกซิเจนออกมาได้ดีที่สุดในการสังเคราะห์แสงเนี่ย
ครับ
คือต้นไม้อยู่ในแหล่งที่ไม่ค่อยมีอากาศบริสุทธิ์เท่าไหร่หมายถึงมีก๊าซคาร์บอนเยอะอย่างในทะเลทรายอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
นะเราสังเกตเราปลูกต้นไม้กลางทุ่งนามันจะแตกพุ่มใหญ่มาก
ครับ
ถ้าปลูกต้นไม้ในเมืองหนาวมันจะไม่แตกพุ่มเพราะเมืองหนาวออกซิเจนมันจะเยอะกว่า
อืม ครับ
นั้นจะแตกพุ่มเหมือนต้นไม้ที่ สามารถผลิตคลอโรฟิลได้ดีที่สุด ก็คือต้นไม้ที่อยู่ในทะเลทราย
อืม
ซึ่งคลอโรฟิลเหมือนกันนะการค้นพบครั้งแรกก็คือเขาพบว่าอูฐเนี่ยเวลามันป่วยเนี่ยเวลาไปกินใบนี้ใบอัลฟาฟาเนี่ย
ครับ
มันสามารถแข็งแรงกลับมาเหมือนเดิม
ครับ
เวลามันตายไปเนี่ยนะกระดูกเกลื่อนทะเลทรายเลย
อืม
คือไม่ผุเลย
ครับ
นะแล้วเขามองว่าใบนี้มันต้องมีความพิเศษก็เลยเอาใบนี้มาทานกันก็ทำให้สุขภาพแข็งแรงเพราะการค้นคว้าก็เลยค้นคว้าจากจุดนี้
อ่า ครับ
นะได้เอาคลอโรฟิลจากต้นอัลฟาฟา
ครับ
มาผลิตปรากฏว่าให้ผลต่อร่างกายสูงกว่าคลอโรฟิลที่ผลิตจากต้นข้าวสาลีอ่อนจากต้นอินโนนีน
อ๋อ ครับ
จากสาหร่าย
ครับ
ดีกว่าเยอะ
แสดงว่าในคลอโรฟิลเนี่ยในคลอโรฟิลที่สกัดมาจากอัลฟาฟามันมีประโยชน์สูงแสดงว่ามันต้องหาเขาเรียกว่าอะไรนะหาธาตุอาหารได้ดี
นะครับ ครับ คือรากมันลึกอะ
อ๋อ
ต้นไม้ทะเลทรายรากตื้นไม่ได้มันตายหมด
ครับครับ
รากมันลึกลงไปถึง130ฟุต
ครับ
สังเกตที่ดอกอะ
อ่า
คลอโรฟิลถ้าเรามาปลูกในแถบบ้านเราเนี่ยดอกมันจะไปกลายเป็นสีเหลือง
ครับ ครับ
ถ้าเราปลูกในแถบทะเลทรายเนี่ยมันดอกมันจะเป็นสีม่วงเพราะฉะนั้นคลอโรฟิลที่ดีที่สุดคือต้องดอกสีม่วง
อืม อาจารย์ครับและเห็นบอกว่ามันมีงานวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของ อายุของคนด้วย
คลอโรฟิล ครับ
ว่าชนเผ่าไหนอายุยืนอายุเยอะเพราะว่าได้รับคลอโรฟิลมากกว่ากัน
ใครที่กินผลไม้สดๆใครที่
อ่า
ทานใบไม้สดๆ
ครับ
คนพวกนี้อายุยืนทุกคน
อืม
อย่างชาวเขาเผ่าฮันซาเนี่ยในหนึ่งปีเขาทานเนื้อสัตว์เพียง2 ครั้ง
ครับ
เป็นงานประเพณีเท่านั้นเอง
ครับ
นอกนั้นเขาทานข้าวโพดดิบๆผลไม้ดิบๆใบไม้รูดกินดิบๆกินอาหารวันละมื้อ2
ครับ
มื้อเขาอยู่ได้สบาย
อืม
แล้วอายุยืน150 ปี
ครับ
ไขกระดูกเขาดีมากสามารถผลิตเลือดได้เท่าไหร่เท่ากันเม็ดเลือดแดงเนี่ยนะ
อืม ครับ
ผู้หญิงบางคนเนี่ยอายุ80 ปีประจำเดือนยังมีอยู่
โอ้โหแสดงว่า
คือเม็ดเลือดที่ผลิตมาจากไขกระดูกเนี่ยมันเป็นตัวดูดออกซิเจน
กระดูกดีมาก ครับ
เพราะในทะเลทรายออกซิเจนไม่มีเนี่ยถ้าเม็ดเลือดไม่ดีจริงเนี่ยมันดูดไม่ได้เลยหายใจไม่ออกเลย
อืม ครับ ครับ
มันสามารถดูดออกซิเจนเข้าไปสู่เซลล์ได้ดี
อื
ร่างกายเราเนี่ยถ้าขาดออกซิเจนเนี่ยนะ
ม ครับ
เราจะกินอาหารดีๆยังไงก็ไม่ได้ผลนะ
อา
เพราะหรือใครที่เป็นโลหิตจางนะคุณจะกินอาหารดีวิเศษยังไงก็ไม่ได้ผลครับเพราะมันเผาผลาญไม่ได้มันขาดออกซิเจนเพราะเราต้องสร้างออกซิเจนในเลือดก่อน
อืม ครับ
ก็คือสร้างเม็ดเลือดแดงแข็งแรงนี่เองครับ
ครับ งั้นทีนี้อยากจะต้องถามอาจารย์ลึกๆแล้วล่ะครับว่าถ้าโดยสรุปโดยภาพรวมแล้วคลอโรฟิลล์
ครับ
มันช่วยอะไรกับผู้ที่ดื่มเข้าไปได้บ้าง
หนึ่งช่วยฟื้นฟูไขกระดูกกับคนที่เป็นโลหิตจางเป็นทาลัสซีเมียลูคีเมีย
อ่า
HIV
ครับ
นะอาการคือหายใจเร็วหายใจแรงนอนกรน
ครับ
ติดเชื้อง่ายถ้าเม็ดเลือดขาวไม่ดี
ครับ
บางคนเลือดไหลไม่หยุดอย่างคนที่มีประจำเดือนเลือดไหลไม่หยุดนี่ลิ่มเลือด มันเป็นเขาเรียกว่าตัวล็อกเลือดไม่ทำงาน
ครับอืม
ก็เกิดจากไขกระดูกทั้งหมด
ครับ
ถ้าไม่ฟื้นฟูไขกระดูกโรคพวกนี้รักษาไม่ได้
อืม
และมีมากขึ้นทุกวันทุกวันนี้คนไทยเรา 40% นะครับที่มีปัญหาเรื่องโลหิตจาง100 คน 40 คน เด็กเล็กๆทุกวันนี้โลหิตจางทั้งนั้น
อืม
สังเกตเวลาเด็กเวลานอนหลับเหงื่อเขาท่วมตัวนั่นคืออาการของคนที่เป็นโลหิตจาง แล้วต่อไปเขาเป็นโรคอะไรรักษายากหมด
อืม
มันเราเลยต้องมาแก้ที่ต้นเหตุคือทำยังไงให้ในเลือดเขามีออกซิเจนสูงก็คือเม็ดเลือดแดงเขาแข็งแรง
อืม อืม
ก็ต้องฟื้นฟูด้วยคลอโรฟิลล์
ครับ
นะกระดูกนี่เราฟื้นฟูด้วยนมก็ได้
ครับ
แต่ไขกระดูกไม่ได้ครับ เพราะคนยิวเลยเขาเลยถือนะครับ แม่คนไหนเอานมวัวให้ลูกกิน เขาไล่ออกจากศาสนาเลย
อืม
เป็นกฎของศาสนานะไม่ใช่แค่กฎหมายนะลึกกว่ากฎหมายนะฮะ
อืมอืม อืม
เขาบังคับเลยเพราะว่านมวัวนี่มันสร้างกระดูกอย่างเดียว
ครับ ครับ
คนกินนมวัวกระดูกไขกระดูกข้างในจะกลวง
ครับ
ติดเชื้อง่ายเป็นภูมิแพ้ง่ายหยุดกินนมวัวเดือน2เดือนปรากฏภูมิแพ้หายดีขึ้น
อา ครับ
เพราะคลอโรฟิลเข้ามาเสริมช่องว่างตรงนี้นมวัวดื่มไปครับไม่เป็นไรแต่ดื่มคลอโรฟิลคู่เพื่อฟื้นฟูไขกระดูก
อืม อืม
นะครับ
ถ้าอย่างนั้นช่วงนี้ก็ต้องถามอีกแล้วครับผมนี่เป็นพวกมนุษย์เป็นพวกมนุษย์เจ้าปัญหานะครับเพราะอยากรู้เยอะจริงๆเป็นคนที่รักสุขภาพมากนะครับ
ครับ
ถ้าผมรู้ประโยชน์ของคลอโรฟิลล์แล้วว่ามันช่วยอะไรได้บ้างไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเสริมสร้างกระดูกสร้างไขกระดูกสร้างเม็ดเลือดหลายๆอย่าง
ไขกระดูก จริงๆสร้างหมอนด้วยใครที่ปวดหลัง
สร้างหมอนด้วย ครับ
ลองวิธีดูว่าหมอนท่านดีไม่ดีนะ
อ่า
กินไก่3มื้อเลย
อ่า
กินต่อเนื่อง2 วันถ้าท่านปวดหลังหมอนท่านมีปัญหาแล้ว
ครับ แหมกำลังจะถามเข้าประเด็นเลยครับอาจารย์ เพราะฉะนั้นต้องสังเกตนะฮะว่า ใครมีอาการอะไรแล้วควรจะเสริมด้วยคลอโรฟิลล์บ้าง
คนที่กระดูกเริ่มผุเริ่มเสื่อมกระดูกหักง่าย
อ่า
นะคนที่ปวดเอวปวดหลังปวดเมื่อย
ครับ
นะตามระบบกระดูกคนที่หายใจเร็วหายใจแรงนอนกรนเหงื่อออกง่ายขาดพัดลมไม่ได้เหมือนกับจะไม่มีอากาศหายใจนะคนที่เป็นทาลัสซีเมียลูคีเมีย
อืม อืม
HLE
อืม
หรือคนที่บางครั้งตัวร้อนหรือพอตัวร้อนแล้วหายใจไม่ออก
อืม
ที่เรียก HIV นะ
ครับ
บางทีตัวเย็น บางทีร้อน ท้องตรงนี้บวม
อืม
นี่แสดงม้ามบวมแล้วเม็ดเลือดตายเยอะเกินไปืม้ามบวม
อ ม
คนที่เป็นม้ามบวมนะหน้าท้องนูนและนานๆไปจะกลายเป็นโรคตับอีก
ครับ
ต้องแก้ด้วยคลอโรฟิลหมดเลย
เอี้ยวตัวไม่สุดอาจารย์พวก
ก็หมอนเข้าบาง
บิ ดตัวไม่ได้นี่
นอนที่นอนนิ่มไม่ได้
อ่า
นั่งตัวขดตัวงอไม่ได้นั่งรถทางไกลแล้วปวด
อ่า อ่า
บิดแล้วบิดไม่สุดบิดแล้วได้ยินเสียงดังกรอกแกรกกรอกแกรก
อ่า อ่า
แย่แล้วครับ
และพวกที่มีลมหายใจเหม็นๆมีกลิ่นออกจากปากเยอะๆคือมันออกมาจากข้างในแล้วอาจารย์
ครับ พวกลำไส้อักเสบพวกกระเพาะอักเสบพวกนี้ยังไม่มียารักษา
อ่า อ่า
คลอโรฟิลกินดิบๆฮะ
อ่า
ทานดิบๆอย่าผสมน้ำนะ
อ่า
ทิ้งไว้สัก2 ชั่วโมง
ครับ
แล้วค่อยทานอาหาร
อืม
ทำอย่างนี้ประมาณ15 วันถึง 1 เดือน
อืม อืม
แผลหายเลย
งั้นต้องมาพูดถึงเข้าประเด็นอีกแล้วอาจารย์โยงเข้าไปเลยว่าแล้วถ้าสมมติผมตัดสินใจจะใช้คลอโรฟิลแล้ว
ครับ ครับ
ผมได้คลอโรฟิลไปอยู่ในมือแล้ว
ครับ
แล้วผมจะใช้ยังไงให้ได้ประโยชน์สูงสุดต้องทานยังไง
การดื่มคลอโรฟิลเนี่ยที่ได้ผลดีที่สุดประหยัดที่สุดคือการอม
อืม ครับ
เอาคลอโรฟิลมา 3-5 ซีซีอมในปากสักประมาณ5
ครับ
นาทีเพื่อให้คือใต้โคนลิ้นเรามันจะมีตัวดูดอาหารขึ้นมาเลี้ยงต่อมใต้สมองหรือ growth hormone
อืมอืม อื ม อืม
นะถ้าเราอมปุ๊บเนี่ยต่อม growth hormone จะดึงอาหารตัวนี้ไปก่อน
อืม
แล้วมันจะสร้าง ฮอร์โมนขึ้นมาเพื่อควบคุมร่างกายทั้งระบบ
อืม มีข้อห้ามไหมครับ
คนที่ห้ามดื่มคลอโรฟิลเหรอฮะ
อืม
ไม่มีแต่ว่าทางการแพทย์เขาก็ต้องห้ามนะสตรีมีครรภ์ห้ามรับประทาน
โอ้โหเยอะ เนาะ ครับ อ๋อ
นะครับก็นั่นคือกฎของอย.เขานะเราก็ต้องให้เกียรติเขา
ครับ ครับ
แต่ตามหลักแล้วเนี่ย แม่คนไหนถ้าไม่ช่วงตั้งครรภ์ถ้าไม่ดื่มคลอโรฟิล
ครับ
กระดูกของแม่จะแอ่นไปหน้า
อืม
เวลาคลอดลูกเนี่ยจะแอ่นไปหน้าเดินเดินเราดูจากด้านหลังรู้ว่าแม่คนนี้ผู้หญิงคนนี้มีลูกแล้ว
ครับ ครับ
กระดูกเขาจะแอ่นไปหน้าจะเสียทรงทันทีเลยเสียรูปทรงลูกที่ออกมาเนี่ยสังเกตจะมีรูโบตรงนี้นะฮะกระหม่อมจะไม่ครบ
ครับ กระหม่อม ครับ
ถ้าดื่มคลอโรฟิล
อืม
ออกมาครบครับอย่างลูกของน้องกระแตตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาออกรายการ
อืม ครับ
มีนิดเดียวเท่านิ้วก้อยปกติรูโบเท่าอย่างนี้เลยนะเท่าลูกมะนาวนะ
อ่า ใหญ่ครับใหญ่กว่าเหรียญ 10 อ๋อใหญ่ใหญ่ใหญ่
เท่านิ้วก้อย
ใช่ครับ
เพราะว่าเขาก็กลัวกล้ากลัวคือช่วงที่ตั้งครรภ์เขาก็ดื่มไปประมาณสัก4 ขวด
อ่า
จริงๆเขาควรจะดื่ม8 ขวด8 เดือน8
ครับ
ขวด9 เดือน9 ขวดอะไรอย่างนั้นนะครับ
อืม
เปลี่ยนเป็นคนลูกออกมาแข็งแรงมากผิวพรรณดีมากผิวขาวผิวดีกว่าพ่อกว่าแม่
อืม
กระดูกแม่ไม่แอ่นไปหน้า ไม่เสียรูปทรงมัน
อืม
ผู้หญิงคนใดที่กลัวว่าคลอดลูกแล้วจะเสียรูปเสียทรงนะฮะ ดื่มคลอโรฟิล แต่ว่านั่นต้องอยู่ในพิจารณาของ
ครับ
ทางการแพทย์นะ
ครับ
ถ้าท่าน เชื่อทางแพทย์ก็ท่านไม่ต้องดื่มก็ได้
อืม
ครับ
ครับเอ้าช่วงท้ายรายการอาจารย์จะมีอะไรฝากถึงการดูแลสุขภาพให้กับท่านผู้ชมบ้างครับอาจารย์
คือผมมองว่าคลอโรฟิลเป็นสารอาหารที่จำเป็นที่สุดสำหรับการมีชีวิตอยู่หรือการดำรงอยู่เพราะเขาคือสารตั้งต้นเลย คือถ้าขาดเขาตัวเดียวนี่อย่างอื่นจบเลยไม่ต้องรักษาเลย มะเร็งก็เกิดจากคลอโรฟิล
อืม
ก็คือไขกระดูกคุณเสื่อมในเลือดคุณมีก๊าซคาร์บอนเยอะเกินไปหรอกเลยก่อตัวเป็นมะเร็งคลอโรฟิลกินแล้วเม็ดเลือดแดงจะแข็งแรงมันจะดูดก๊าซคาร์บอนออกมาทิ้งขนออกซิเจนเข้าไปดูดคาร์บอนออกมาทิ้ง มันจะหายใจช้าลงใครที่หายใจเร็วหายใจแรงนั่นคืออาการของคนที่เป็นโลหิตจางที่ต้องดื่มคลอโรฟิลด่วนคนที่ใช้สมองเยอะอย่างผอ.อย่างผมเนี่ยเราใช้สมองเยอะเลือดจะตายเร็วมาก
ครับ
เลือดจะมีอายุแค่120วันแต่คนที่ใช้สมองเยอะอาจจะน้อยกว่านี้
อืม
นะครับถ้าไม่ดื่มคลอโรฟิลก็เตรียมตัวเป็นหัวใจวาย สังเกตนักธุรกิจเยอะแยะนะครับเป็นหัวใจวายมีลิ่มเลือดล็อกเลือดกระทันหันขึ้นมาเนี่ยนี่คืออาการของโลหิตจาง
และท่านผู้ชมครับจากการวิจัยนะครับมีงานรองรับเลยบอกว่าคลอโรฟิลเป็นสารที่ช่วยทำให้เกิดการต่อต้านอนุมูลอิสระนะครับสารที่จะเป็นอนุมูลอิสระแล้วทำร้ายร่างกายของเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผิวพรรณเรื่องของการก่อเกิดมะเร็งครับท่านอาจารย์ได้พูดถึงไปแล้วและหากท่านอยากมีความรู้มากกว่านี้อยากปรึกษาเรามากกว่านี้ครับเบอร์โทรที่โชว์อยู่ตลอดรายการท่านสามารถโทรมาปรึกษาเราได้และสำคัญที่สุดเลยครับต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์ดีๆที่สนับสนุนรายการของเราเดี๋ยวสักครู่พบกันครับ
ไม่มีน้ำข้าวก็โตได้ ปลูกพริก2 ไร่ได้ผลผลิตถึง 3,200 กิโลกรัม แตงโมผลเดียวหนักเกือบ 6 กิโลกรัม ทั้งหมดนี้ต้องอาศัยคู่ซี้เคล็ดลับ ซันฮีโร่และซันไคโตซาน คู่ซี้ปลดหนี้เกษตรกรไทย ราคาย่อมเยาใช้ได้ผลดีเยี่ยม การันตีจากเกษตรกรไทยทั่วทุกจังหวัด ท้าพิสูจน์ไม่เห็นผลภายใน 7 วัน สามารถนำขวดเปล่ามาแลกเงินคืนได้ทันที
สนใจโทร 085 306 6515 และ 081 877 3307
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการครับท่านผู้ชมต้องบอกว่าเมื่อสักครู่นี้เราได้รับฟังสาระและความรู้ดีๆแต่รายการในวันนี้ยังไม่จบลงเพียงเท่านั้นครับต้องบอกอย่างนี้ว่าสำคัญที่สุดเลยเนื่องจากบนโลกใบนี้ยุคปัจจุบันนี้มีการนำเสนอมีการสื่อสารถึงรายการและสินค้าต่างๆนานามากมายแต่สำคัญที่สุดครับเราจะเป็นผู้ช่วยในตัวเลือกการตัดสินใจว่าท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่และมีทีวีมากมายให้ท่านได้เสพเขาเรียกว่าเสพสื่อเข้าไปเราจะมีวิธีการเลือกใช้สินค้าหรือบริโภคสินค้าอย่างไรสำคัญที่สุดครับผมว่าเราต้องลองฟังจากผู้ที่มีประสบการณ์จริงๆเขาจะมาเล่าเรื่องราวจริงๆที่ได้มีโอกาสใช้และทดลองสินค้ามามากมายเราจะได้ตัดสินใจได้ว่าสินค้าตัวไหนดีที่สุดในการที่เราจะดูแลสุขภาพของเราในทุกวันนี้กันและช่วงนี้ครับสำหรับช่วงที่2ของรายการผมจะพาทุกท่านไปพบกับผู้ที่มีประสบการณ์ในการตัดสินใจเลือกใช้สินค้า และเป็นใครกันนั้นไปพบกับ VTR สำหรับช่วงที่ 2 ของรายการ Healthy Club คลับสำหรับคนรักสุขภาพกันเลยครับท่านผู้ชม ช่วงที่ 2 ของรายการครับท่านผู้ชมในช่วงที่แล้ว รับฟังสาระและสิ่งดีๆ จากผู้เชี่ยวชาญและผู้ที่มีความรู้ ที่เราจะสับเปลี่ยนหมุนเวียนเชิญมาให้ความรู้กับรายการของเรา ที่สำคัญที่สุดครับ ต้องการให้รายการนี้เป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมในเรื่องของการดูแลสุขภาพและการไม่ถูกคนหลอก แต่วันนี้ครับต้องมาฟังจากปากของผู้ที่มีประสบการณ์ แล้วก็เคยมีอาการต่างๆ นานามา วันนี้เป็นวัยรุ่นเลยครับ ตามที่เคยสัญญากันไว้ ใครก็ตามที่เคยติดตามชมเทปรายการของคุณพันวดี ที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของกระดูก มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของระบบเลือด วันก่อนเธอทานซันคาร่าไปแล้วร่างกายดีขึ้นมาก แต่ว่ายังเหลืออาการค้างค้างคาคาอย่างเช่นตื่นนอนตอนเช้ามา โอ้โห มันแข็งไปหมดเลยครับ บิดเอี้ยวตัวไม่ได้ แต่วันนี้ดีครับ เธอเอี้ยวตัวได้ดีได้ เดินหลังตรงเลย และสำคัญที่สุดครับ คุณพันวดีเกริ่นไว้ว่ามีหลานคนหนึ่งครับ เป็นโรคทาลัสซีเมีย แล้วก็ประจำเดือนมาน้อยครับ มาแค่วันเดียวเอง เราเคยเกริ่นไว้วันนี้จึงพามาร่วมรายการกับเรา ตามไปพบกันเลยว่าน้องคนนั้นเป็นใครและมาจากที่ไหน ไปกันเลยครับท่านผู้ชม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อันดับแรกต้องขออนุญาตแนะนำตัวเองกับท่านผู้ชมก่อนก็แล้วกัน
สวัสดีค่ะ ชื่อ เมย์นะคะ คือปกติจะมีอาการเป็น พาลาซีเมีย เป็นโรคพาลาซีเมีย คือตัวนี้ถ่ายทอดทางพันธุกรรมค่ะ
อืม
ถ่ายทอดทางพันธุกรรมแล้วก็ต่อมานะคะ ก็คือจะเป็นประจำเดือน ประจำเดือนนี้จะมาน้อยกว่าปกติค่ะ
ครับ
ก็คือมาวันเดียวแล้วก็หายไปเลย
เดี๋ยวนั้นแล้วไอ้อาการที่เราเป็นที่เรียกว่าเป็นทาลัสเขาเรียกทาลัสหรือ
ทาลัสทอทง
ทาลัสซีเมียเนาะ
ทาลัสซีเมีย
นะครับทีนี้เราไปตรวจพบตอนอายุประมาณเท่าไหร่เนี่ย
ตอนตรวจสุขภาพเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
นี่พอไปตรวจมันแล้ว อาการของคนที่เป็นโรคนี้ตัวเราเองมันเป็นอะไรบ้างอะฮะ
คืออาการนี้จะปกติแล้วจะไม่ออกอาการค่ะคือเป็น
เนาะ
เราจะไม่รู้ตัวเองค่ะ
ไม่รู้เลยมันไม่เหมื
ใช่ค่ะ
เป็นโรคที่ออก
อนอ๋อเหรอ
แต่ว่า
อาการน้อยฮะ
ประจำเดือนนี่ก็จะมาสี
จา
สีออกไปทาง
จาง
ง
ชมพู
ลงใช่ค่ะ
ครับ
อ๋อ อย่างนี้อาการแรกครับอาจารย์ถามก่อนเมื่อกี้น้องพูดไปแล้ว เรื่องของการที่เขามีประจำเดือนน้อยเพราะอะไรครับ
ประจำเดือนน้อย เพราะว่าไขกระดูกเป็นโรงงานผลิตเลือด
ครับ
คนเป็นทาลัสซีเมียไขกระดูกเขาจะกลวง
อ่า
ไขกระดูกเขาจะผลิตเลือดไม่ได้เลยได้น้อยเพราะอาการที่เกิดตามมาอีกก็คือพวกลมหายใจ
ครับ
ใช่ค่ะ
จะเหนื่อยง่าย
ลมหายใจนี่จะเหนื่อยง่ายทำอะไรนิดหน่อยก็เหนื่อยแล้ว
หายใจเหมือนกับอากาศไม่พอ
ทำไม ทำไมอะครับอาจารย์เพราะเหนื่อยง่ายหรือว่า
ยิ่งหน้าแล้งเนี่ยเขาทรมานมาก
เป็นเพราะว่าเม็ดเลือดมัน
คือเม็ดเลือดแดงที่ผลิตมาจากไขกระดูกทำหน้าที่ในการดูดออกซิเจนในปอดเนี่ยที่เราหายใจเข้านะเม็ดเลือดแดงจะดูดออกซิเจนทันทีแล้วหุ้มเป็นลูกโป่งไปปล่อยที่ผนังเซลล์พอเซลล์กินอาหารเสร็จจะคายก๊าซคาร์บอนเม็ดเลือดแดงตัวนี้ก็จะดูดก๊าซคาร์บอนแบกมาอีกมาหายใจออก
ครับ อ่า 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 อ๋
ถ้าเม็ดเลือดแดงของเราไม่แข็งแรงหรือตัวเล็กเกินไปมันจะดูดออกซิเจนเข้าไปไม่พอ
ครับ ครับ
ขนก๊าซคาร์บอนออกมาไม่หมด
ครับ
มีสิทธิ์เป็นเนื้องอกหรือเป็นมะเร็งสูงมาก
อ๋ออย่างนี้นี่แสดงว่าอย่างที่น้องเขาบอกเมื่อกี้นี้ก็คือนี่สองอาการที่แสดงแล้วนะก็
ครับ
ค่ะ
คือประจำเดือนมาน้อย
ครับ
เพราะว่าสร้างเม็ดเลือดไม่ทัน
ครับ
แล้วก็เม็ดเลือดแดงไม่พอทำให้เหนื่อยง่ายอีกและอย่างนี้ส่งผลอย่างอื่นที่บอกว่าประจำเดือนงั้นก็ข้อที่3คือที่พูดไปแล้วก็คือประจำเดือนเลยทำให้มีสีที่จาง
ครับ ครับสีจางเป็นไข้ทับฤดูด้วยเนี่ยต้องเป็นด้วย
เพราะเม็ดเลือดแดงมันน้อย
ปีหนสองหนต้องเป็นแน่นอน
เป็นค่ะ
แต่การเป็นไข้ทับฤดูนี่มันหนัก
คือช่วงที่เสียเลือดเนี่ยสมองจะสั่งการให้ผลิตเลือดมาชดเชย
หนักค่ะ
ครับ
เขาจะปวดตามกระดูกไปหมด
อ่า
ช่วงมีประจำเดือนก็จะต้องปวดกระดูก
อ่า
ปวดไหม
ปวดมากค่ะ
ปวดกระดูกไปหมดเลยนอนที่นอนนิ่มก็ไม่ได้เนี่ย
อื มอย่างนี้พูดถึงการนอนนะครับอาจารย์ต้องถามน้องเขาว่าลักษณะของคนที่มีอาการแบบนี้เวลามันปวดกระดูกปวดหลังประจำเดือนมาไม่ดีแล้วก็หายใจเหนื่อยง่ายเนี่ยถ้านอนเนี่ยมันมีผลไหมนอนหงายได้ไหมหรือนอนตะแคงข้างใดข้างหนึ่งเป็นหรือเปล่า
ปกติถ้านอนหงายจะปวดค่ะแต่ว่าถ้านอนตะแคงจะไม่ค่อยเท่าไหร่
อืม
ครับ
ทีนี้พอนอนตะแคงแล้วปกติชอบนอนตะแคง
ชอบนอนตะแคงใช่ค่ะ
ธรรมชาติเลยใช่ไหมแล้วชอบตะแคงซ้ายตะแคงขวาครับ
ก็ ทั้งสองด้านค่ะ
อ๋อสลับพลิกไปพลิกมาเพราะว่าเคยถามอาจารย์อยู่เหมือนกันว่าท่านอนของคนนะครับอาจารย์
อืม ครับ
มันก็มีผลเหมือนกันนะเพราะว่าบางคนที่หน้าท้องกลมแล้วมันโตไม่เท่ากันน่ะเออ
คือมดลูกไม่ดี คือมันจะส่งผลให้มดลูกเขายืดข้างนะหดข้างนึงมดลูกจะโตไม่เท่ากัน
อ่า อ่า
ถ้าก็นอนข้างใดข้างหนึ่งครับ
ครับ และอย่างนี้ต้องถามน้องก่อนว่าสำหรับน้องเมย์เองเนี่ยพอไปตรวจพบแล้วดูแลตัวเองยังไงหรือว่าคุณหมอให้ปฏิบัติตัวยังไงบ้าง
ตรงนี้คุณหมอไม่ได้ให้ปฏิบัติตัวยังไงก็คือมันจะเป็นเรื่องปกติของพันธุกรรมอะค่ะแต่ว่าคือมาปรึกษานะว่าเออมันเป็นอย่างนี้มีตัวยาอะไรไหมที่สามารถที่จะแก้ไขส่วนนี้ได้
อืมนะเขาเลยบอกเลยว่า
นะก็แนะนำให้ทานคลอโรฟิล
มันไม่ใช่ยานะลูกมันเป็นอาหารเสริม
ใช่ค่ะ
อ๋อและน้าแนะนำอะไรมาให้เรา
น้าก็แนะนำตัวคลอโรฟิลค่ะเพราะว่าตัวนี้จะช่วยสร้างเม็ดเลือดแดงแล้วก็ไขกระดูก
และเห็นบอกว่ามีแนะนำเป็นไอ้แคปซูลมาด้วยเป็นซันคาร่าใช่ไหม
ใช่ค่ะ ซันคาร่านี่คือตอนแรกๆนี้ต้องทานคลอโรฟิลก่อน
อ๋อ
แล้วก็ถึงจะมาทานซันคาร่าทีหลังเพราะว่าตัวนี้ จะช่วยเหมือนกับเสริมเสริมให้ได้ผลดีขึ้น
อาจารย์ครับคนที่เพิ่งชมรายการของเรามาคงงงแน่เพราะว่าเราเพิ่งพูดคำว่าคลอโรฟิลเป็นคำแรกในรายการเฮ้ยคลอโรฟิลคืออะไรช่วยอะไรทำไมน้องต้องทาน
ครับ จริงๆคลอโรฟิลเนี่ยเราต้องการที่จะเอามาออกรายการก่อนซันคาร่าด้วยซ้ำไป
ครับ
เพียงแต่ขั้นตอนในการนำเข้าของเรามันล่าช้า
ครับ
ตามหลักทุกคนต้องดื่มคลอโรฟิลไปปรับเลือดก่อน
อื
แล้วซันคาร่าถึงจะออกฤทธิ์ดีที่สุด
ม ครับ
เพราะไม่แปลกว่าทำไมคนทานซันคาร่าถึงบางคนได้ผลดีมากบางคนได้ผลไม่ชัดเจน
ครับ
นะเหมือนน้องนี่เขาได้ผลเร็วเพราะว่าเขาทานคลอโรฟิลก่อน
อ่า
แล้วทานซันคาร่าตามก็จะเห็นผลเร็ว
อ่า
ครับ
แสดงว่าคนที่มีประจำเดือนมาน้อย
ครับ
ประจำเดือนมาแล้วเป็นสีจาง
ครับเป็นทาลัสซีเมีย
คนที่นอนแล้วตื่นเช้ามาปวดหลัง
ครับ
อ่า
นี่น่าจะหายใจแรงด้วยนอนลมหายใจได้ยิน
เหนื่อยง่ายเอ้ามีอาการเหนื่อยง่ายใช่ไหมที่เมื่อกี้
ใช่ค่ะ
ผมร่วง
ที่บอกไว้
ใช่ค่ะ
เออแล้วลักษณะผมร่วงเยอะไหม
ผมก็ร่วงค่ะร่วงบาง
เขาเรียกว่าร่วงติดหมอนติดที่นอนเวลาสระผมห้องน้ำนี่เต็มเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
มีแน่นตรงหน้าท้องตรงส่วนบนไหมตรงใต้ราวนมมีแน่นไหม
ลิ้น
มีค่ะ
นั่นคืออาการของเม็ดเลือดแดงแตกกระทันหัน
อ๋อ
แล้วมันจะเม็ดเลือดแดงมีอายุ120วันถ้าเป็นทาลัสซีเมียอยู่ประมาณ60-70วัน
ครับ ครับ
พอตายปุ๊บเนี่ยมันจะถูกส่งไปเก็บไว้ที่ม้ามตรงยอดอกตรงนี้
อ่า ครับ
ถ้าม้ามส่งให้ตับไม่ทันเนี่ยนะให้ตับผลิตเป็นน้ำย่อยไม่ทันบวมเลย
อ่า อ่า อ่า
บวมตรงหน้าท้องเหมือนที่คนเป็นโรคตับ
มันใช่ตรงกลางหน้าอกไหม
นะ ตรงใต้ราวนมอะตรงนี้เลยตรงยอดอกจะบวมตรงนี้แล้ว
แต่อยู่ตรงกลางนะอาจารย์นะ
มันจะนูนแล้วก็หายใจไม่ออก
อ๋อ
ม้ามเขาเรียกม้ามโต
คือวันนี้บางคนอาจจะเข้าใจผิดมันจะมีอีกโรคหนึ่งครับอาจารย์
ครับ
ที่เราให้สาระประโยชน์กับท่านผู้ชมรายการที่เรียกว่าโรคกรดไหลย้อน
ครับ
กรดไหลย้อนบางทีมันเกิดได้หลายอย่างนะบางคนก็คือเขาเรียกว่า
ท้องผูกก็เกิด
กระเพาะมันย่อยไม่ทันอาหารการกินแก๊สมีเยอะแต่ไม่เคยสังเกตว่านั่นม้ามใช่ไหมอาจารย์ม้ามคุณกำลังไปแล้ว
ครับ คือถ้าบวมตรงนี้ม้ามฮะแต่ถ้าบวมที่กระเพาะก็คนละส่วน
เออ อ่า
นะกรดไหลย้อนมาเกิดจากตับไม่ยอมหลั่งน้ำย่อย
อืม
ครับก็คือตับเริ่มเสื่อม
เลยไปรักษาตัวเองแบบผิดๆไงอาจารย์ไปกินเขาเรียกอะไรนะไอตัวที่แก้กรดไหลย้อนกินเท่าไหร่ก็ไม่หายถ้าเกิดกินเท่าไหร่ไม่หายนี่
ครับ ไม่หาย คลอโรฟิล
ระวังเลย
ครับ
ต้องคลอโรฟิลนะอาจารย์นะ
ต้องคลอโรฟิลคลอโรฟิลจะช่วยเรื่องแผลในกระเพาะแผลในลำไส้
ครับ ครับ
เนื้องอกทุกชนิด
ครับ
มะเร็ง
อ่า
นะคือช่วยทำให้ขบวนการทำงานของเนื้องอกซีสต์มะเร็งเนี่ยทำงานช้าลงทันทีเลย
เดี๋ยวอาจารย์ผมสนใจคำนี้มากเลยมีพวกแผลในลำไส้แผลในกระเพาะมันรักษายากมากเลยนะ
ครับ ครับ คือคนโบราณสังเกตพอเป็นแผลเนี่ยเราใบไม้โดยเฉพาะใบมะลิเนี่ย
อ่าอ่า ใช่ใช่ใช่
มาขยี้เอาน้ำบีบใส่แผลจะไม่เป็นแผลเป็น
อ่า
เพราะมีคลอโรฟิลแผลไม่เป็นแผลเป็นเลยนะ
ครับ ครับ
นี่ภูมิปัญญาของชาวบ้าน
อ่า
นะคลอโรฟิลก็คือน้ำใบผักใส่แผลสดแผลสดจะหายเร็วไม่เป็นหนอง
มันมีงานวิจัยรองรับด้วย
มีงานวิจัยแบคทีเรียจะโตในคลอโรฟิลไม่ได้เพราะถ้าเราเป็นแผลในกระเพาะเนี่ยยุ่งยากมาก
ใช่ ครับ อ่า
เป็นตลอดชีวิตครับ
ครับ
ดื่มคลอโรฟิลแบบเพียวๆสดๆอย่าผสมน้ำ
อ่า
ไปต่อเนื่องกัน 15 วันถึง1
ครับ
เดือนแผลหายเลย
ครับ พออาจารย์พูดคำนี้ปุ๊บมันมีงานวิจัยในต่างประเทศรองรับด้วยนะเพราะว่าในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองนี่มีแผลสดจากการรบเยอะเอาตัวนี้ใช้แล้วแผลเป็นไม่ค่อยมีอาการติดเชื้อมีน้อยหลังจากที่เธอทานไปแล้วนะครับที่ทานคลอโรฟิลก่อน
ครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็สักพักหนึ่งมาทานซันคาร่า
ค่ะ
หลังจากทานคลอโรฟิลไปแล้วร่างกายเป็นยังไงบ้าง
หลังจากทานคลอโรฟิลแล้วก็ดีขึ้นในระดับหนึ่งแต่ว่ายังไม่สมบูรณ์
อืม
แต่พอมาทานตัวซันคาร่ารู้สึก
เสริมเข้าไปอีก
ใช่ค่ะรู้สึกว่า ดีขึ้นมากมากกว่าเดิมเยอะเลย
อืม ทีนี้ต้องถามก่อนว่าอาการที่เรียกว่าเหนื่อยง่ายมันเป็นยังไงบ้างปัจจุบัน
เวลาตอนนี้คือไม่ค่อยเหนื่อยแล้วค่ะ
คือเหนื่อยเนี่ยก็คือเหนื่อยเหมือนคนปกติถ้าเกิดออกกำลังอะไรเงี้ยก็ต้องเป็นล่ะแต่ไม่ใช่ว่าแค่เดินขึ้นบันไดแล้วหอบอ่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ คือ หลังจากที่เราถ้าเราวิ่งวิ่งรอบสนามนะคะประมาณหนึ่งรอบเนี่ยจะเดินประมาณสองสามครั้งคือเหนื่อย
อ่า อืม
แต่ว่าเดี๋ยวนี้คือวิ่งได้เลยค่ะไม่เหนื่อยแล้ว
เหมือนกับคนออกกำลังให้เหงื่อออกได้แล้ว
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วประการที่สองที่บอกว่าประจำเดือนที่มันมาแบบมาน้อยมากบางเดือนมาวันเดียวตอนนี้เป็นไง
ตอนนี้มาประมาณ3-4 วันค่ะ
ก็ถือว่าเป็นคนปกติไหมอาจารย์ปกติ
ปกติปกติครับ
ใช่ค่ะ
เลยเนอะ
ครับ
อ้าวแล้วทีนี้สีโอ้โหอันนี้สำคัญเลยนะ ถ้าสีมันจางแสดงว่าเลือดทาลัสซีเมียมันยังหนักอยู่
จ้ะ
ตอนนี้สีประจำเดือนเป็นยังไงบ้าง
มันตอนนี้คือสีมันจะเข้มขึ้นค่ะ
เข้ม
ครับ
ค่ะ
เขาเรียกว่าออกเป็นสีแดงหรือ
สีมันจะแดงขึ้น
สดอ้าว
ครับ
ค่ะ
สีเขาเรียกว่าสีสดนะผมก็อธิบายไม่ถูกแล้วเพราะว่าถ้าเกิดเป็นสีเข้มมากนั่นแสดงว่ามันมีอาการมดลูกโตใช่ไหม
แล้ว ผิวก็เปลี่ยนแน่นอน
เออเออเออ
นะเพราะผิวเห็นผิวบางทีเป็นทาลัสซีเมียผิวมันจะเป็นจ้ำ เป็นเงาเป็นจ้ำเป็นจ้ำ
ครับ
มันเหมือนกับมันมีเหมือนมีต่อมน้ำเหลืองอะไรเยอะ
อ๋อ
นี่มองไม่เห็นเงาเลยมันคือผิวเรียบหมด
อ่า เออผิวเสมอ
นี่ก็แสดงว่า โลหิตค่อนข้างจะสมบูรณ์ 80-90%
ดีขึ้นเยอะเลย แต่ช่วงนี้ต้องให้น้องเมย์ฝากแง่คิดและข้อคิดดีๆกับท่านผู้ชมก่อน
ค่ะคือถ้าเราเป็นโรคอะไรเนี่ยคือขอให้ไปตรวจสุขภาพก่อนนะคะถ้าเราทราบเรารีบแก้ไขทันทีเพราะว่าตัวนี้เคยอ่านเจอในหนังสือว่าเราจะทำมันจะทำให้กระดูกของเราอะค่ะพรุนแล้วก็อายุเราจะสั้นลง ตัวนี้ยังไงก็ฝากคุณผู้ชมนะคะ ถ้ายังไงติดต่อสอบถามเข้ามาได้ค่ะ
ติดต่อ จำหมายเลขได้ไหมครับเอาบอกเบอร์โทรศัพท์สักนิดนึง
ที่เบอร์
เบอร์โทรศัพท์นะคะติดต่อที่เบอร์084ค่ะ986ค่ะ4204ค่ะ
ขออีกรอบหนึ่งแบบช้าๆ
084ค่ะ986 4204ค่ะ
เอาละครับท่านผู้ชมวันนี้เราได้ประโยชน์สาระและความรู้ในเรื่องของการดูแลสุขภาพมามากพอสมควรต้องบอกก่อนว่ารายการดีๆสาระดีๆจะกลับมาพบกับท่านผู้ชมได้ใหม่ในวันเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้เราทั้ง3คนต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ เป็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ชมสำหรับรายการในวันนี้หวังว่าท่านผู้ชมคงจะได้ประโยชน์สาระความรู้ที่จะสามารถทำให้สุขภาพของเรานั้นดียิ่งยิ่งขึ้นไปและรายการของเราครับจะพยายามนำสาระสิ่งดีๆมานำเสนอให้ตรงใจกับท่านผู้ชมมากที่สุดแต่ท่านผู้ชมอยากรู้เรื่องอะไรอยากให้เรานำเสนออะไรนั้นท่านผู้ชมสามารถติดต่อกับพวกเราได้ผ่านทาง Facebook ที่ขึ้นอยู่ในขณะนี้ และท่านผู้ชมครับรายการดีๆสาระดีๆจะกลับมาพบกับท่านผู้ชมได้ใหม่ทุกวันในวันและเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้ผมเอสตาสัญชัยพร้อมน้องทีมงานต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมมีวิธีเลือกซื้อสินค้าของแท้จากซันคาร่ามาให้ท่านได้พิจารณาสำหรับภาพแรกนี้เลยครับเป็นภาพเปรียบเทียบกันระหว่างของปลอมกับของแท้ที่ทำมารุ่นใหม่ล่าสุดเลยครับของปลอมทางด้านซ้ายมือจะมีลายวงกลมเต็มกล่องทั้งหน้าของแท้ครับต้องมีรูปโฮโลแกรม3มิติลายวงกลมเฉพาะที่ตัวผู้หญิงลายการ์ตูนแล้วก็เส้นโค้งที่อยู่ด้านล่างตรงบริเวณผีเสื้อสำหรับภาพที่2ครับเห็นชัดเจนมากสำหรับของแท้ครับมีรูปลายโฮโลแกรม3มิติเป็นวงกลมเฉพาะที่ตัวผู้หญิงแล้วก็ลายเส้นที่อยู่ด้านล่างส่วนของปลอมครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับว่ามันมีเต็มกล่องเลยทีนี้เราลองไปชมภาพด้านหลังกล่องกันบ้างของแท้จะมีรูปลายโฮโลแกรมทางด้านขวาที่ไม่เกินขอบสีส้ม แต่ของปลอมครับจะมีกรอบวงกลมที่ไม่ชัดเจน แต่เลยไปจนถึงกรอบสีส้มถึงด้านนอกด้วย อันนี้คือของปลอม 100% เลยสำหรับภาพต่อไปครับ นี่ครับรุ่นใหม่ล่าสุดที่ออกมาแล้ว ของแท้ครับจะต้องมีซองสีทอง ประทับโลโก้ซันคาร่าและแผงใส่แคปซูลด้านใน ด้านหลังก็เป็นสีทองประทับซันคาร่าด้วย ลองไปดูกันเลยครับ ซองสีทองเมื่อดึงออกมาแล้วครับ จะต้องมี2แผง ด้านหลังของแผงที่ใส่แคปซูลนั้น เป็นสีทองเช่นเดียวกัน ประทับโลโก้ซันคาร่าทีนี้ไปดูของแท้แบบภาพชัดเจน นี่คือภาพของแท้แน่นอน 100% แต่ถ้าหากท่านอยากไว้ใจได้แน่นอนครับ กล่องด้านข้างมีโลโก้คำว่าซันคาร่าแล้วก็ต้องมีเลขรหัสสมาชิก อาจจะเป็นเลข 5 หลักหรือ 6 หลัก ตรงนี้รับรองได้เลยว่า ยิงด้วยเลเซอร์เป็นของแท้แน่นอน 100% เพียงเท่านี้ครับ ท่านก็จะได้มีโอกาสทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดีๆ ให้กับร่างกาย รับรองได้ว่าเป็นของแท้แน่นอน 100% ด้วยความปรารถนาดีจากผลิตภัณฑ์ซันคาร่าครับ